สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะพา เพื่อนๆนะคะ มาดูกวักมรกต ที่เราปลูกไว้ที่บ้านนะคะ กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่เราทดลอง ใช้ดินเร่งกวักมรกตให้โตไวนะคะ วิธีการก็ง่ายๆค่ะทุกคน แค่เราใช้ ดินแกลบขี้ไก่นะคะโรยที่บริเวณหน้าดินค่ะก็จะทำให้กวักมรกตของเราโตไวได้นะคะ ใบเขาจะแข็งแรงก้านเขาจะใหญ่ค่ะทุกคน ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะที่เราสามารถที่จะดูแลกวักมรกตของเราให้สวยงามแล้วก็ แข็งแรงนะคะแข็งแรงโตเร็ว วันนี้ค่ะมีเพื่อนของเราสนใจกวักมรกตที่เราเคย ชำน้ำนะคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เราชำน้ำ พอดีเราเพิ่งเดินทางกลับ จาก ไปส่งลูกค่ะทุกคน ไปส่งลูกที่กรุงเทพนะคะเพิ่งกลับมาถึงบ้าน มาเจอน้ำแห้ง กระถางนี้นะคะเป็นกระถางของพัดโบกน้ำนะคะปกติก็มีน้ำค่ะปรากฏว่าเรา ไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน น้ำก็เลยหมดนะคะ น้ำแห้งเราสามารถเติมได้นะคะกรณีที่เราชำน้ำ นี่คือกลุ่มที่เราปลูก โดยการชำน้ำนะคะ ประมาณ1เดือนค่ะเราก็จะได้รากประมาณนี้นะคะ ส่วนกลุ่มนี้เราเพิ่งชำได้ประมาณ สัปดาห์กว่าๆนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ มีเพื่อนฝากถามราคา แบ่งปันนะคะ ก้านนี้ใครสนใจนะคะแบ่งปันในราคา150 บาทนะ150 บาท ส่วนก้านนี้นะคะ ก้านนี้ราคา100 บาท ก้านนี้ก็100 บาทนะคะ เป็นกวักมรกต ด่างนะคะทุกคน ใบเขาด่างนะ3ก้านนี้ก็ให้300นะ ใครจะรับ3ก้านนี้นะคะ เดี๋ยวมาส่องดูว่ากลุ่มนี้เพิ่งชำนะคะทุกคนได้ประมาณ1สัปดาห์ น่าจะยัง เอ้า มีรากแล้วเหรอ ทำไมเร็วจัง อ๋อ กรณีที่รากมาเร็วแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกวักยอดทองที่เรา เอามาฝากชำไว้นะคะ เพราะว่าเขาก้านเล็กใช่ไหมคะ เราก็เลยฝากไว้ ไม่ถึง2สัปดาห์ค่ะทุกคน ก็จะได้รากประมาณนี้ น่าจะเกิดจากสาเหตุที่รากมาเร็วนะ เกิดจากข้างล่างนี่เป็นดิน ทุกคนเห็นไหมคะ ข้างล่างเป็นดินก็เลยส่งผลทำให้ รากเนี่ยมาเร็ว ส่วน2ก้านนี้เราเพิ่งชำได้ประมาณ3วันนะคะ สังเกตว่าไม่เน่าแบบนี้ไม่เน่านะ ใครสนใจอันนี้นะคะ300ส่วน2ก้านนี้นะ มีรากแล้วเป็นยอดทองนะคะ2ก้านนี้150เป็นกวักมรกตยอดทองนะเนี่ย2ก้าน นี่ด่างเหลือง ส่วน2ก้านนี้นะคะ คือใบเขาจะเหี่ยว เนื่องจากว่าเราปล่อยให้เขาแห้งในช่วงหนึ่งอะค่ะทุกคน ก้านนี้นะคะ ถ้าใครรับ ขอ180 บาทนะคะ ก้านนี้120ถ้ารับ2ก้านนี้ รับ2ก้านนี้นะคะ ขอ250แล้วกันค่ะ แต่ใบเขาอาจจะ เหี่ยวๆแบบนี้นะคะ แต่เขามีรากแล้วนะ ที่เหี่ยวแบบนี้เนื่องจากว่าตอนที่เราตัดเนี่ย เราลืมค่ะ ลืมเอาเขาชำน้ำหรือว่าชำดิน ผ่านไปเกือบ2สัปดาห์นะคะ ปรากฏว่าใบเขาเริ่มจะแห้งแล้วก็กรอบ ช่วงนี้ก็กำลังฟื้นตัวค่ะ ใครรับ2ต้นนี้250นะคะ นี่300นะ อันนี้150ใครสนใจก้านนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ เรา ชำน้ำนะคะ หลังจากมีราก มีนิดเดียวเองนะคะ ตอนนั้นมีรากนิดเดียว เราก็เลยเอามาชำดินค่ะ เพราะเราอยากให้มี รากเยอะๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เราแบ่งปันในราคา 280 บาทรวมส่งนะสำหรับก้านนี้นะคะ ก้านนี้ด่างสวยมากเลย ดูหลังใบ 280 นะคะ เอาไปชำต่อได้เลยค่ะ ส่วนก้านนี้นะคะ ด่างกระจายทุกใบค่ะ ถ้าเพื่อนของเราสนใจนะคะ กิกกี้แบ่งปันในราคา ก้านนี้นะ 350 บาทรวมส่งนะคะ 350 บาทรวมส่ง มีทั้งหมด 2 4 6 8 10 12 3หรือเปล่าเอาไหม2 4 6 8 10 13 ใบค่ะ 13 ใบนะคะ 350 บาทนะคะ ส่วนก้านนี้นะ ก้านนี้ อันนี้มีรากนะคะ เพราะว่าเราใช้วิธีแยกออกมาชำค่ะทุกคน ก้านนี้นะ ใครสนใจ 250 บาท รวมส่งนะคะ 250 บาทรวมส่ง เลี้ยงไม่นานค่ะ เขาก็จะมียอดใหม่ มียอดต้นลูกนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะ มาดู กลุ่มนี้เป็นกลุ่มลูกเผือกหลานเผือกนะคะ อันนี้เป็น กลุ่มของลูกเผือก ต้นนี้ก็ลูกเผือก อันนี้หลานเผือก หลานเผือกนะคะ ต้นนี้เป็นหลานเผือก มีเพื่อนของเราสนใจกระถางนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นกระถางที่ก่อนหน้านี้แม่พันธุ์เขาต้นใหญ่ต้นสวยมากๆนะคะ กลุ่มนี้คือกลุ่ม ลูกเหลนหลานเขานะคะทุกคน วันนี้เราจะตัดสด ขายสำหรับ ก้านที่ทุกคนเห็นนะ ก้านนี้ก้านแรกเลย อันนี้ 100 บาท ก้านนี้นะคะ 150 ก้านนี้ก็ 150 ค่ะ ก้านนี้ ขอ 250 นะ เพราะว่า ใบเขาเยอะนะคะ ใบเขาเยอะแล้วเขาก็ด่างสวย ส่วนก้านนี้ 250 บาทเหมือนกันค่ะ ตัดสดนะคะกลุ่มนี้ อันนี้ก็ 250 ส่วนก้านนี้100 บาทนะคะ ไปกับต้นอื่น ก้านนี้ก็ขอ 120 บาทนะคะ ไปกับต้นอื่นค่ะ ประมาณนี้ก่อนเนาะ ส่วนกระถางนี้นะคะ มารีวิวให้กับคุณสมคิดนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของต้นนี้นะคะ มารีวิวให้ดู ก่อนที่เราจะส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะ ด่างสวย ดูใบนี้ใบอ่อน ทุกคนดูนะ ใบอ่อน เพราะยังใบไม่ แก่จัดนะทุกคน ด่างเขาก็จะแบบออก ด่างสวยอยู่นะ เนี่ย ใบใหญ่ ใบใหญ่ ใบแข็งแรง ส่วนกลุ่มนี้นะคะ ใบเขายังอ่อนอยู่นะคะ ยังตัดสดขายไม่ได้ค่ะ ต้องรอก่อน อีกประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ มาอัปเดตกลุ่มนี้ค่ะ ที่เพื่อนเราฝากชำนะคะ กลุ่มนี้คือเพื่อนฝากชำดินค่ะ ดูลักษณะใบ ใบเขายังแข็งแรงดีนะคะทุกคน ทุกอย่างโอเค อันนี้ใบก็แข็งแรงนะคะ แบบนี้รากจะมาเร็วนะคะ ส่วนกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เรา ชำดินค่ะทุกคน อันนี้เราชำดิน เพื่อนฝากชำนะคะ เพื่อนโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รอแค่ระยะเวลา เราก็จะส่งให้นะคะ ตอนนี้พาเพื่อนๆดูพร้อมๆกันค่ะว่า มีต้นไหนเน่าหรือเปล่า เวลาเราสังเกตว่าต้นไหนเน่าหรือไม่เน่าเราก็ดูที่โคนต้นเนี่ยค่ะทุกคน ถ้าเขามีลักษณะแบบช้ำๆน้ำอะค่ะ ใบเขาก็จะเริ่มมีปฏิกิริยาที่ไม่ค่อยจะโอเคนะคะ ถ้าใบเขาแบบ มีปัญหาเพื่อนๆก็ต้องเช็ค บริเวณโคนต้นนะคะ เช็คโคนต้นว่าเกิดอะไรขึ้นนะ สองก้านนี้นะคะ คุณสมคิดนะคะ โอเค ทุกต้นนะคะ แข็งแรง ต้นนี้ก็โอเค แข็งแรงไม่มีปัญหา วันนี้นะคะก็มาอัปเดตรีวิวกวักมรกตสวยๆนะคะ เผื่อมีเพื่อนๆคนไหน กำลังปลูกกวักมรกตนะคะ อยากจะให้กวักมรกต ต้นใหญ่ใบโตต้นสวยๆนะคะ ใบแข็งแรงก็อย่าลืมใช้ดินแกบนะคะ โรยบริเวณหน้าดินนะคะ ที่บ้านของเรานะคะก็มีแบ่งปันค่ะสำหรับเพื่อนคนไหนที่หาซื้อไม่ได้หรือในชุมชนไม่มีขายนะคะ ที่บ้านของเราก็แบ่งปันในราคา 4 กิโลกรัม 150 บาทนะคะสำหรับดินแกลบขี้ไก่เพื่อเอาไปเร่งกวักมรกตนะคะ ให้โตไวใบสวยใบแข็งแรง และที่สำคัญแตกหน่อเร็วมากๆเลยค่ะ วันนี้ต้องลาทุกคนแล้วนะคะ เพราะว่า ฝนเริ่มตกฟ้าร้องแล้วนะคะ จะรีบเข้าบ้านแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะสำหรับใครที่สนใจก็ค่อยทักมาแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ